แนะนำหมู่เฮาเขาครับขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านพ่อแม่พี่น้อง กราบเรียนท่านพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่าน ประธานในพิธีนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านวิเชียร พุทธิวินยู ท่าน รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจำเริญ ยุติธรรมสกุล ท่าน สมาชิกวุฒิสภาดร.ประสานมฤคพิทักษ์ และที่สำคัญเรายังมี ท่านรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและเลขาธิการสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติท่านสุพจน์ โตวิจักขณ์ชัยกุล ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านสื่อมวลชน ที่เคารพรักครับ ผมขออนุญาตอู้กำเมืองเพราะว่าพี่น้อง ที่เข้ามาอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ มักนักกว่า 2,000 ท่านเกือบ 3,000 ถึง 4,000 คนนะครับ ในห้องนี้เราเตรียมไว้สำหรับ ผู้ที่จะเข้ามาประชุม ถึง 6,000 คน ตอนนี้เรามีเกินกึ่งห้องนะครับเราคิดว่าเราจะมีประชาชนที่อยู่ในห้องณขณะนี้และอยู่ตั้งนอกแถมร่วม 4,000 ถึง 5,000 คนนะครับ วันนี้เราถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่สุด ที่เราจะมาอู้เรื่องที่ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิต นั่นก็คือเรื่องน้ำ เพราะหมู่เฮาผู้คนล้วนตระหนักว่าน้ำคือชีวิต ถ้าเราเข้าใจน้ำก็คือว่าเราเข้าใจชีวิต ถ้าบ่มีน้ำก็บ่มีชีวิต อันนี้คือสิ่งที่อยู่ใน ความ เข้าถึง เข้าใจอย่างแท้จริงของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่า ประเดี๋ยวนี้ธรรมชาติได้เปลี่ยนไป เพราะว่าจะเป็น ดิน น้ำลมไฟ นะครับป่าไม้แม้แต่คนของเราก็เปลี่ยนไป เราคงจะต้องมีการมาบริหารจัดการ ตัวเราเองนะครับว่าเราจะอยู่ กับธรรมชาติจะใด ผมอยากจะขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าคณะวิทยากรทั้งหลาย ซึ่งประกอบไปด้วยท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิจาก สถาบันการศึกษา ในภาคเหนือของเราเกือบทุกสถาบัน มาต่ำกว่า9สถาบัน นะฮะ รวมถึงทั้งผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นตัวแทนของ ทุกภาคส่วน ที่ขึ้นมาอยู่บนเวทีณขณะนี้ เรา มาทำงานด้วยหัวใจ เดียวกันกับทุกท่าน ได้มีโครงการของรัฐบาลขึ้นมา วันนี้เราก็เลยทำหน้าที่ที่จะเป็นคนกลางที่จะเอาข้อมูลของภาครัฐ มาให้พี่น้องได้เข้าใจ พร้อมกันนั้นเราก็อยากจะขอรับฟังความคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้อง ที่ จะนำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุด และเราจะได้อนาคตที่เรามุ่งหวังเพื่อตัวเราเอง เพื่อลูกหลานของเราต่อไปในอนาคต นะครับ ผมขอ นำไปสู่ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องที่เรามาประชุมกันในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆท่านคงเห็นความจำเป็นนะครับว่าที่ผมได้เรียนไปตะกี้ว่านี่คือปัญหาวิกฤตการณ์ที่เราเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจะน้ำท่วม ปีที่เราจำได้นะครับ ก็คือเมื่อปี 54 2554 เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ก็ถ้าคิดเป็นความเสียหายเป็นเงินมหาศาลนะครับ ตัวเลขที่ มีการ ประเมินนะครับ โดยธนาคารโลกก็คือ 1.44 ล้านล้านบาท ถ้าเอาเงินล้านมาเรียงตั้งแต่แม่แจ่มนะครับ เรียงเป็นกิโลมาเลยนะครับ อาจจะมาถึงเชียงใหม่นะเอาแบงค์ร้อยแบงค์พันเรียงมา จำนวนมหาศาลนะครับ แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ผลผลิตต่างๆของเรานะครับ จากการประเมินของสภาพัฒน์นะครับ ก็จะคือว่า ผลผลิตของประเทศเราก็ลดลงนะครับ แล้วก็การขยายตัวของเศรษฐกิจของเราก็น้อยนะอันนี้แค่ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า มันเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าถ้าเราจะมีความเจริญอย่างแท้จริงนะครับ เราจะต้องแก้ปัญหาหมู่นี้ให้ได้ ทีนี้รัฐบาลเพิ่งแก้ปัญหาจะได้ครับ รัฐบาลเพิ่งก็มุ่งที่จะน้อมนำเอาหลักการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ตามกระแสพระราชดำริ มาเป็นตัวตั้ง หมู่เฮาผู้คนโชคดีนะครับ ที่เรามีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถือว่าเป็น ปราชญ์ในเรื่องน้ำ คือกับ พระสงฆ์นิกร จริงคือกับทั้งโลกก็ว่าได้นะครับ หลักการสำคัญตามกระแสพระราชดำริก็คือน้ำต้องมีที่อยู่ ฝนมันตกลงมาแล้วเนี่ยน้ำจะไปไหน อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ น้ำต้องมีที่อยู่ นะฮะ น้ำเมื่อ ฝนตกลงมาในพื้นที่บ้านเรานะฮะน้ำก็ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นน้ำก็ต้องมีที่ไป นะฮะไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงที่ต่ำที่สุดก็คือที่ทะเล อันนี้น้ำที่เป็นของเหลวนะครับ ไปสู่ทะเล เมื่อเป็นอยู่ทะเลแล้วเนี่ย เราก็มีดวงอาทิตย์ ที่ทำให้น้ำในทะเลในมหาสมุทรกลายเป็นไอ แล้วก็เกิดการนำเอาไอน้ำปัดเข้ามาสู่แผ่นดิน เกิดเป็นฝนตกเป็นวงจรของน้ำเพราะฉะนั้นวงจรของน้ำจะต้องไหลเวียนอย่างนี้ตลอดเป็นธรรมชาติ ตกลงมาสู่พื้นโลกของเราต้องมีที่อยู่ นะครับ ต้องมีที่ไปนะฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดน้ำมีความสำคัญต่อชีวิตของประชาชน นะครับ เป็นหน้าที่ของรัฐบาล โดยที่จะสนอง น้อมนำเอากระแสพระราชดำริว่าประชาชนจะต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ต้องได้รับประโยชน์จากน้ำซึ่งมีความสำคัญเปรียบเสมือนชีวิตของเรานะครับ แล้ว น้ำ นำมาซึ่งความขัดแย้งตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้น การบริหารจัดการน้ำจะต้องเน้นให้มีความเป็นธรรม และที่สำคัญต้องเรื่องความปลอดภัย เราจะเห็นว่าความสูญเสียมีมหาศาลต่อชีวิต ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินนะครับ ชีวิตของเราพอมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมก็มีพี่น้องของเราต้องสูญเสียชีวิตไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลได้น้อมนำเอากระแสพระราชดำริมาทำโครงการนะครับ เพื่อที่จะออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้เป็นไปอย่างยั่งยืนนะฮะและมีการแก้ไขปัญหาอุทกภัย อย่างของประเทศไทยของเรานะครับ ก็ หลักสำคัญนะครับ ก็คือจะต้องเน้นในเรื่องความสมดุล ระหว่างการอนุรักษ์และการพัฒนา เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการพัฒนาเราจะต้องมีการอนุรักษ์ แต่ต้องให้สมดุลกันจะได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเดี๋ยวจะมีการนำเสนอกันนะครับ น้ำต้องมีที่อยู่นะครับ น้ำจะต้อง เราต้องมีความมั่นคงทางด้านน้ำนะครับ เราจะต้องมีความ เข้าใจถึงความสัมพันธ์ของ ธรรมชาติทั้งน้ำทั้งป่านะครับ ทั้งดินตัวคนตัวนะครับ น้ำจะต้องมีที่ไปการระบายน้ำการกักเก็บน้ำอันนี้คือ หลักการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนตามกระแสพระราชดำริทั้ง 8 ข้อนะครับ แผนแม่บทก็มีแผนงานต่างๆรองรับนะครับ ซึ่งคำสกรรมเขาจะมีวิดีโอฉายที่ท่านพรกรรมนะครับผมจะไปไวๆนะครับ ที่เขาปิกมาสู่รัฐบาล รัฐบาลเพื่อนก็ต้องมีการบริหารจัดการเพื่อยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่เขาอุตกี้น้ำต้องมีที่อยู่นะครับ คืออย่างครับน้ำต้องมีที่อยู่ฝนแต่ก่อนฝนตกบนหลังคา น้ำมีที่อยู่ทำมีมะองฮับไว้ อันนี้คือเขาบริหารในระดับครอบครัว แต่ถ้าเป็นระดับพื้นที่ใหญ่ๆน้ำก็ต้องมีที่อยู่นะครับ เริ่มแล้วก็ต้องมีที่ไป น้ำต้องมีและประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการดูแลนะครับ ยุทธศาสตร์ 4 ประการนี้นะครับ 5 ประการนะครับ พื้นที่ชุมชน พื้นที่เศรษฐกิจต้องได้รับการป้องกัน ที่อยู่อาศัยพื้นที่ทำค้าขายต่างๆ ต้องได้รับการป้องกันนะครับ แล้ว อันหนึ่งก็คือพื้นที่รับน้ำเนี่ยนะครับ ต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม พื้นที่รับน้ำหมายถึงว่าถ้าบางที่ต้องเอาน้ำไปอยู่ในที่กลางต้งกลางนาเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีการ ดำเนินการเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมีการชดเชยตัวเอง นะฮะ ผมขอให้ท่านได้ดูรูปนี้เป็นรูปง่ายๆนะครับ น้ำที่มีที่อยู่ตะกี้ว่าต้องเป็นป่าป่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะเก็บน้ำไว้นะครับ เมื่อ น้ำก็ต้องไหลออกจากป่ามาเขาก็จะต้องมีการกักเก็บน้ำเป็น หม้อโอ่งใหญ่นะครับ แล้วเราจะต้องมีการสร้างฝายสร้างอ่างเพื่อที่จะรองรับน้ำ ประชากรเมืองไทยเรามีนักนะครับ 60 กว่าล้านคน 63 64 ล้านคน เพราะฉะนั้นน้ำจำเป็นที่จะต้อง มีหม้อโอ่งใหญ่ นะฮะที่จะให้ น้ำสามารถเอาไปใช้ได้นะครับเรามีฝนตกอย่างภาคเหนือของเราปีหนึ่งมีฝนตกแค่ 3-4 เดือน แล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีฝนตกเลยเราต้องมีหม้อโอ่งใหญ่ที่จะเอาน้ำมาใช้คือ ครอบคลุมฤดูแล้งตัวเองนั้นเราต้องมีจำเป็นที่จะต้องสร้าง โอ่งใหญ่หรือว่าอ่างเก็บน้ำต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับ และในช่วงที่มีฝนตกหนักๆในหน้าฝนเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องก็ช่วยเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือที่จะควบคุมเพื่อให้เกิดน้ำท่วมได้นะเอาน้ำเข้าไปเก็บใน โอ่งใหญ่แล้วในอ่างขนาดใหญ่นี่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ท่านเห็นว่าป่าก็จะต้องทำหน้าที่โดยธรรมชาติหน้าที่ธรรมชาติก็มีหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่พื้นที่ป่าของเราก็น้อยลงน้อยลงเพราะฉะนั้นการซึมซับน้ำโดยธรรมชาติเช่นป่าก็จะเราต้องไปเสริมช่วย